สิกขาบทที่10พระพุทธเจ้าประทับณ อัคคารวะเจดีย์เมืองอารวี ภิกษุชาวเมืองนั้น ทำนวกรรมคือการก่อสร้าง ขุดเองบ้างให้ขุดซึ่งแผ่นดินบ้าง ชาวบ้านตำหนิว่าทำไมพระสมณสักยบุตรจึงทำการเบียดเบียนอินทรีย์อย่างหนึ่งซึ่งมีชีวะ ทรงทราบเรื่องรับสั่งถามทราบความแล้วทรงตำหนิแล้วทรงบัญญัติสิกขาบทที่10ว่า อันหนึ่งภิกษุใด ขุดก็ดีให้ขุดก็ดีซึ่งปฐพีเป็นปาจิตตี ท่านอธิบายไว้แล้วในสิกขา ท่านอธิบายไว้ในสิกขาบทวิภังค์ว่า ปฐพีมีสองอย่างคือปฐพีแท้และปฐพีไม่แท้ แม้กองดินร่วนกองดินเหนียวที่ฝนตกรดเกิน4 เดือนจัดเป็นปฐพีแท้ ถ้ายังไม่ครบ4 เดือนจัดเป็นปฐพีไม่แท้ การขุดนั้นจะขุดเองหรือใช้คนอื่นหรือใช้ครั้งเดียวเขาขุดหลายครั้งเป็นปาจิตตีเหมือนกัน บทภาชนีภิกษุทราบสงสัยหรือคิดว่าไม่ใช่ปฐพีขุดเองเป็นต้นต้องปาจิตตี มิใช่ปฐพีภิกษุคิดว่าปฐพีหรือสงสัย ขุดหรือใช้ให้ขุดต้องอาบัติทุกกฎ อนาปัตติวารภิกษุหนึ่งภิกษุกล่าวว่าท่านจงรู้ดินนี้ท่านจงให้ดินนี้ท่านจงนำดินนี้มาเรามีความต้องการด้วยดินนี้ ท่านจงทำดินนี้ให้เป็นกัปปิยะ สองภิกษุไม่แกล้งสามภิกษุไม่มีสติสี่ภิกษุไม่รู้ห้าภิกษุวิกลจริตหกภิกษุอาธิกัมมิกะ อยังวินยกถามยาเดสิตาอายสมันเตหิสัลลักเคตับบา